ตัวหลุดหนึ่งตัว ได้นะตัวหลุดเลย
สามร้อยโลอยู่ที่ใคร ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
เข้ามาข้างในเข้ามา
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน มาเล่นข้างในเว้ย
บอยบอยเข้ามาไอ้บอยไอ้บอยเข้ามา
ต้องรีบต้องรีบค่อยๆเล่นมันก็เล่นแบบนี้
อย่าตอมเยอะอย่าตอมเยอะ
ใครจะเล่นมันเข้ามา
ใจเย็น
มันล้ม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 รถ
ระวังระวังตัด
มันใช้ของเยอะมันใช้ของเยอะเขาใช้ได้
พี่ม่วงเป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้เขารู้เว้ยเขารู้ยังไงเขารู้
โอ้เปิดไว้
เดี๋ยวเจอมาซูซากะเดี๋ยวเจอ
มันปั๊มมันปั๊ม
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนชุบขอเพื่อนหน่อย
มันปั๊มเพื่อน
พี่สวย
ตายตัวปั๊มตาย
พี่พี่ตัวยิงอยู่ในอยู่ในนิโมนิโมขาว
ตัวยิงอยู่ด้านขวาตัวตัวหนึ่งนะ
ชูเพื่อนด้วย
หน่อยสิ
ใครล้มมาชูเพื่อนด้วย
ไอ้เจ็ดครบไปกูครบไปกูทีครบกูไปที
ไม่ไม่ผมไม่ตายนะ
ตายโอ้โหแบบ อีตะปูดอ่ะอีตะปูดอ่ะ
พี่ต้องแคนเซิลพี่
สวย
ชุบอยู่ช่วยบอยอยู่ช่วยบอย
ยังโง่
ครบหน่อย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 เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนแครี่กันเยอะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนกันเพื่อนด้วย
ชุบไปชุบไปชุบไป
แล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เพื่อนไป
จีไม่เป็นเลย
ชุบลุงแล้ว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 
ชุบโซอยู่
ลุงตื่นครับลุงลุงตื่นครับ
ชุบเพื่อนไป
ตัวนี้เขาจะชุบ ไหนเขาชุบก็พอไว้เต๋ย
ใช่
เขาจะชุบเว้ย
ไปบนรถ
ตายหนึ่งนะ
ด้วยแยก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 
ตายหนึ่งนะ
โทษที
อยู่เนี่ย
โทษที
เก็บแล้วครับผมเก็บแล้ว
ที่หน้าบ้านผม
เขายังตีอยู่เลยเนี่ย
ไอ้แทงเพื่อนตัวเอง
วาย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  จุบเพื่อนตัวเองจุบเพื่อนตัวเองดิ เก็บ
อะไรอะไร
เก็บ
แกดูหน่อย
มีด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 
ไหนกูชุบใครไม่ได้เลย
ตายไหม
ไม่ตาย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 
แม่ง ตายอีกแล้ว
ปัดคอจะปัด
แจ็คระวัง
พี่บอพอ
พี่เขาพี่แมวเข้าบ้านไปแล้วนะ
เก็บวุฒินะครับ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 
มาดีกว่า มาดิมาดิมาเปล่ามาดิ
ครับหยุดครับหยุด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 ครับหยุดหยุดพี่พี่หยุด
หลบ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 เดี๋ยวชุบเอง
ใครมีห่ออีกปะ ห่ออีกได้ปะ
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนขึ้นมาช่วยเพื่อนขึ้นมา
หน่อย
หยุดครับหยุดครับหยุดครับ
ไปไปไป
ครับเก็บปืนด้วยครับเก็บปืน
หนูชุบไม่ได้ว่ะ
เห็นไหมล่ะคุณตำรวจ
จับมันชุบจับมันชุบเนี่ย
ห่อเห็นไหมครับคุณตำรวจ
เขาห่อไม่หยุดเลยอ่ะเขาไม่ฟังตำรวจนะเนี่ยตำรวจนี่
กูมา
ปล่อยครับปล่อยปล่อย
ทำไมวะเนี่ย
ช่วยกันดิช่วยกันดิช่วยกันดิ
ปล่อยแล้วครับปล่อยครับปล่อย
โคเวอร์มี
พอจะกิ้วไปจะกิ้วไปจะกิ้วไป
เข็มบ้านต้องตี
เข้าบ้าน
ไปต่อต่อกันไปต่อต่อกันไป
เอาได้เอาได้เอาได้เลเบลอะ
เขาส่งไม้ผ่านเขาส่งไม้ผ่านเขาเล่นไม้ผ่านเขาเล่นไม้ผ่าน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆต่อไป
เขาเล่นไม้ผ่าน
เอาละครับยอมแล้ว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 ครับเต๋อยอมไปเต๋ยเต๋ยยอมไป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 ยอมแล้วยอมแล้ว
ระวังระเบิดควันระวังระเบิดควัน
ยอมแล้ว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 
อ้าวพี่โดนใครยิง
ยอมไปยอมไปไอ้เหี้ยยอมไปบอกฟังกูดิ ไอ้สัตว์ฟังกู
หยุดหยุดหยุด
ยอมไป
ฟังลุงฟังลุง
ตายไอ้สัตว์
ไม่เกี่ยวคุกเข่าครับ
วางระเบิดหน่อยวางระเบิด
วางระเบิดแล้ว มาเข้าไปเอาถุงเข้าไปเอามาเข้าไปเอามา
เฮ้ยโอ้ยเกินไปเปล่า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 
พี่ใหญ่วางพี่ใหญ่วางพี่ใหญ่วาง
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า
วางวางนี่วางนี่
ไม่หยุด ทั้งวันเออสวยสวยยี่เออ
ระวังสิบแปดนะ
ยี่เออหมดยี่เออหมด
ทีละคนทีละคนทีละคน
ตายพี่
สวยน้องชาย
เฮ้ยอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงในบ้าน
เร็ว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 ยิงดิเฮ้ยยิงดิยิงกูยิงกู ยิงดิพี่ยิงผมเออ
เฮ้ยช่วยกูลุงก่อนอย่าอย่าแทงกันเองนะระวังระวัง
จะเปิดประตูมาดิ
อย่าเปิดประตูเข้ามาเอาแค่ที่มีอยู่
ปิดไฟปิดไฟ ทีละคนถอยถอยให้ลุงเล่น
ไอตัวถังออกเห็นปะ
แทงเลยลุงไม่ต้อง
ตาย
ส่วนที่อะไร
เฮ้ยลุงตายได้ไงอ่ะ ตัวถังออกเหรอ
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ในในในโรงรถมีตัวหนึ่งนะ ในโรงรถมีมี
วางเบิดหน้าบ้านแล้ว
มีตำรวจ
ชุบเองชุบเองชุบเอง
ลุงตายลุงตายลุงไม่ได้โดนยิงลุงตายชุบดีชุบลุงดีชุบลุงดี
ชุบเองชุบเองชุบแล้วชุบแล้ว
ครบหน่อยครบหน่อยเดี๋ยวผมครบให้ผมครบ
มากูคนหนึ่งดิมากูคนหนึ่งดิ
ต้องตื่นน้อง
อุ้มศพมาคนหนึ่งดิ
เดี๋ยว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 อุ้มศพให้
เฮ้ยข้างนอกอะเขามาบุกข้างใน
วีโอวีโอตีตีตีนะ
ข้างนอกไม่ต้องเล่นแล้วข้างนอกไม่ต้องเล่นแล้วข้างนอกไม่ต้องเล่นแล้วข้างนอกไม่ต้องเล่นข้างนอกไม่ต้องเล่นแล้วเว้ย
ช่วยแยกช่วยแยกศพหน่อยช่วยแยกศพหน่อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปเลย
แยก ตำรวจระเบิดคันนึงให้เซิร์ฟเอาไปเลยมาระเบิดแล้ว
เขาระเบิดแล้วเขาระเบิดแล้วดวน
เจ๊ขึ้นมาเจ๊มาอุ้มแล้วขึ้นมา
เขามาแล้วเขาเข้ามา
ได้แล้วได้แล้วแจ็คมาเฮ้ยทันปะวะ
เปิดหน่อยเปิดหลังนะเปิดหลังเปิดหลัง
สวยเพื่อนสวยเพื่อนตำรวจลบเยอะจัด
เฮ้ยเอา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 ศพไปเอาศพไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กเอาศพไปด้านหลังเนี่ยเซิร์ก
เดี๋ยวกูซ่อมบ้านถอย
เอาไปเอาไปเอาไปเล่นเล่นถ่วงเวลาไปก่อน
ไอ้เต๋ยช่วยเพื่อนเต๋ย
มันมาบุกบ้านเร็วๆเต๋อเซิร์กต้องรีบออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันซ้อน
เดี๋ยวมันซ้อนนะเดี๋ยวมันซ้อนพอพอพอ
ซ่อมประตูซ่อมประตู
ปล่อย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 ไปปล่อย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 ไป
กูซ่อมเองกูซ่อมเองซ่อมประตูเอง
ซ่อมประตูคนนึงครับซ่อมประตูคนนึง
เฮ้ยเปิดเปิดรถลงรถหน่อยเปิดรถลงรถได้หน่อย
ไปไปไป
กูซ่อมเองกูซ่อมเอง
เปิดพี่เปิดพี่เปิดตลอยิงผมไหมวะ
แกซ่อมไปนะ
เปิดเปิดเปิดหน้าบ้านเปิดหน้าบ้าน
ซ่อมกูซ่อม
บอกตอรอไม่เอาแล้วตอรอเรายอมแล้วบอกตอรอเรายอมแล้ว
โอเค
ยอมแล้วครับตำรวจยอมแล้ว
ครับยอมแล้ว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 ครับมาชุบเพื่อนเลยครับ
ครับขอตอรอเฮ้ยเอ้ย
อย่าเพิ่งยิงครับผมยอม
ซ่อมบ้านก่อนซ่อมบ้านก่อนซ่อมบ้าน
เลยมาเลยมาเลยมาเลยซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
โอ้ยมึง
เอาไปเลย
แล้วกูโดนอุ้มประมาณสามสิบแปดล้านรอบแล้วเนี่ย
อุ้มลงแล้วอุ้มลงแล้วอุ้มลงแล้ว
ลุกได้ไหมครับ
เฮ้ยตรงนู้นโดนอ่ะมึงเห็นข้างๆไหมข้างๆอ่ะ
ตัวเดียวกูอะตัวเดียวเว้ยตำรวจคนเดียว สวยแค่นั้นแหละตำรวจตายหมด
ช่วยเซิร์กเซิร์กทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ยไอ้เหี้ยรถระวังรถระวังรถระวังรถชุบไปเซิร์กได้ป่ะใครมีที่ชุบใครมีที่ชุบ
ระวังระวังที่ชุบหมดแล้วข้างบนใครมีที่ชุบลงมาชุบลงรถหน่อย
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวผมชุบ
ลงรถ
ระวัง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 
ระวังรถมันติด
แยกแล้ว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 เร็ว
เครื่องให้เดี๋ยวดับเครื่องให้
มาแล้วตำรวจมาแล้วมาซ้อนแล้วมาซ้อนแล้วมาซ้อนแล้วไปเล่นลงรถได้ไปเล่นลงรถได้เฮีย
รถเร่งลงรถลงลงรถลงรถ
เฮ้ยไม่ไม่ต้อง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 
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
ชุบชุบไปชุบลงรถหน่อยไปชุบลงรถหน่อยไปชุบลงรถ
ชุบเหลือเปล่าชุบเหลือเปล่าข้างล่างอ่ะ
เหลือชุบ
ชุบชุบอยู่ชุบชุบชีมั้ง
อยู่
โอเค
แล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วพี่ใหญ่
เซิร์กเซิร์กอันนี้เซิร์กต้องรีบไปเซิร์กนอกนั้นบ้านแย่เว้ย
ลงรถปิดด้วย
เซิร์กต้องรีบไปแย่
ตบตบเมื่อกี้เขาอุ้มผมลุงตำรวจอ่ะผมเลยตาย
ไอ้ม่วงชุบยังไอ้ม่วงชุบยังไป
บ้านนะ
ป่วย
เฮ้ยมันมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ตำรวจยิงผมไหมอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยยอมแล้วยอมแล้วยอม
แล้วยอมแล้วศพไม่มีแล้วศพไม่มีแล้ว
ยอมครับยอมครับยอมครับยอมยอมยอม
ยอม
ยอมแล้วยอมแล้ว
เฮียคนคราฟอยู่ไอ้สัตว์
อันนี้ยอมจริงอันนี้ยอมจริง
ใจเย็นไม่ใช่ไม่เอา
เอาศพตำรวจออกพี่เอาศพตำรวจออกเอาศพตำรวจออก
ยอมตั้งแต่แรกเลย
ยอมแล้วครับยอม ไปไปห่อเพื่อนออกห่อเพื่อนออกห่อเพื่อนออกเอาเพื่อนออก
หมอหมอ
ขอโทษตำรวจนะครับขอโทษตำรวจนะครับ
เหมือนมีศพ
เลยครับข้างล่าง
มีศพอยู่ป่ะออกไปแล้วเหรอ
ไม่มีราคา
ตำรวจนะครับ
ส่งออกไปแล้วส่งออกไปแล้วพี่เจนนี่ฮอลไหนข้างบน
ก็บอกว่ามันไม่มีแล้ว
เพื่อนเอาเพื่อนเอา
ไม่ฟังอาจจะยิงอย่างเดียวใช้กำลัง
ที่บ้านนะครับจะไปเอาฮอโทษทีนะครับ
เมื่อกี้เขาวิ่งถึงห่อศพในบ้านมึงจะเจรจาทำไมวะเมื่อกี้
ไอ้รับร้อน
งงว่ะตำรวจ
ไม่ต้องปล่อยให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมประตู
พี่โนตายเหรอ
วิ่งถือห่อศพแต่มึงมา
ประตูระเบิดตาย
เฮ้ยมากูดิไอ้ JAK โดน ไป JAK โดนไอ้ JAK ส่งจีมา
พี่พี่พี่โนคุมบ้านหน่อยพี่
มาดีมากู
เดี๋ยวครับ
ต้องซ่อมรถไว้
ขอจะซ่อมประตูนะช่วยกันซ่อมหน่อย
ช่วยนักเรียนหน่อยตรง
กูไปซ่อมประตูลงรถกูไปซ่อมประตูลงรถน้าจะเบิกออกไปก่อน
ได้จับจับได้สองคนแล้วพี่
เอ้ยมีหอเปอยู่ในบ้านเขาอยู่อ่ะ
ตำรวจพี่ตำรวจ
อยู่ชั้นบนน่ะเป็นเปย์
เออมาช่วยมาช่วยเอาผู้ต้องหา
ไปดูเอาผมไปดูเพิ่ม
เคลียร์เปย์ก่อนเราเคลียร์
ไม่มันเป็นศพตำรวจพี่ผมห่อมาให้แล้วพี่
ไปกำลังไปกำลังไป
ดีๆนะ
จุดเนี้ยมึงเห็นจุดปะว่าจุดอยู่ไหนอะ
อยู่แถวแลนด์มาร์คครับลุง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาดิ
โดนแย่งแล้ว
ไม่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 เอ้ยเอ้ยศพอยู่ในรถนะ
พี่ตบอยู่ในรถแล้วครับเอาไปทำไมเนี่ย
เฮ้ยน่าเกลียดไปเปล่าหมอไอ้เหี้ยอุ้มคาในรถเลยแล้วตำรวจยิงผมมาได้ไงเนี่ยในรถอ่ะ
ผมจะยิงเขาครับลงมันโดนลง
ไปเร็วรีบไปรีบไปรีบไป
ไปต่อหน่อยเอาสามสี่ไปยิงต่อเลย
ใกล้หน่อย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 เร็ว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 
อันไหน
ไม่ขอพูดดิใครวะพวกเราปะ
ศพเนี่ยครับ
เออขอพูดดิใช่พวกเราป่ะเนี่ย
ถ้าพวกเราขอพูดมาด้วย
ถ้าไม่ใจก็ไม่ต้องไอ้เหี้ยตะกี้คามือเลยเหรอหมอดึงไปอ่ะ
ใช่ครับผมขึ้นรถแล้วปิดประตูแล้วด้วย
ไม่พี่หมอถอนไปแล้วรอหมอ
แจ็คมันโดนอะไรอ่ะ แจ็คโดนจับปะ
โดนครับลุงโดนสองศพเลยอะ
ไม่โดนสองคนปะ
ใช่ครับลุง อีกศพหนึ่งก็พี่เม้งเอาไปแล้วอะแดงได้ศพเดียว
ไอพิงไอพิงเอาไปแล้วเหรอ
ไม่ครับพี่เม้งครับ
ตามไปล็อกอยู่ไหน
เขาได้ไปศพหนึ่งแล้ว เราเสียหนึ่งศพครับ
อ่า
เคสเมื่อกี้นี่คืออุ้มอุ้มกู้ครับอุ้ม
สามสี่ตรงไปทางตึกลุง
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
เดี๋ยวไปเปลี่ยนนะเดี๋ยวกูจะอุ้มคนเดียวจะได้ไม่โดนสอง มันไปช่วยไอ้แจ็คหน่อย
โอเคครับผม
ร้านเกมเก่า ออกซ้าย
มาช่วยผม
ทำคดีหน่อยสน
กำลังไปกำลังไปเดี๋ยวไปช่วยสอนอ
ดูดีๆล่ะ
กระบะย้อนหลัง
เราเยอะอยู่
เขาชอบเข้าเทนนิสอ่ะ
แป๊บนึงมาแล้วมาแล้วเข้าไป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  เฮ้ยข้างบนใครมารับเนื้อให้หน่อยเดี๋ยวพี่เดินประตูให้ก่อน
ไอ้ลุงทอมอยู่ไหนอ่ะ ลุงทอมไม่เห็นมาเคลียร์ประตูเลย
ทอมฉีดวัคซีนนะไปฉีดวัคซีน
โอ้ไอสัตว์ถึงว่าทำไมประตูแม่งปิดไม่เซียนเลย
เดี๋ยวอยู่ประตูให้
เหี้ยประตูมือสอง
ขอระเบิดหน่อยดิจะไปช่วยแจ็ค
ตำรวจมาหากูปะ
แจ็คโดนจับ กระเป๋า
ตำรวจมาหากูปะเนี่ยตำรวจมาหากูปะ
มาไม่มาลุงมีอยู่มันอยู่หน้าบ้าน
ครับ
สามลูกมันพอปะวะ
มามาแล้วบอกนะกูจะนอน
พี่เปิดสี่ลูกเก็บ เฮ้ยใครใครวางเป็นอ่ะไปช่วยคน
ไม่
เอาพี่เดี๋ยวผมไปกับผมไปกับไอ้เน่เน่เบิร์ดไปกับจุก ใครก็ได้เดี๋ยว
แหวกใครเนี่ย
ไม่ทีแรกผมจะไปแต่ที่จะไปใช่ไหม
ไอจีเหรอ โอเคมา
ใช้สี่ลูกพี่สี่สี่สี่ลูกสี่ลูก ไอ้กูหยิบให้ไอจี
มาแล้ว
กระเป๋าอะไร
เฮ้ยใครได้ครับยาเขียวใครมียาเขียวขอยาเขียวหน่อยแล้วค่อยไปค้าใหม่หกแปด
มาเกียร์
ขาดเก้าอัน หกแปดสี่
มีให้มีให้แปด
มามา ครับเกาะตัวนึง
ไอโจ้ไม้กูก่อนโจ้เดี๋ยวกูต้องไปช่วยพี่ที่คุกเผื่อเจอ
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ครับพี่ชาย
อ่าหนึ่งหกห้า
ถ้าให้ย่างบอกได้นะครับ พี่สม
ไอเจอยู่ไหน
เอามาเอามาเอามา
รอรถละ
ถ้าให้ย่างย่างบอกได้นะครับ
หกแปดสี่หกแปดสี่
ไม่เอาย่างไม่เอา
ช่วย JAK
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องครับ
นะนะ JAK โดน
เติมน้ำมันให้ด้วยข้างล่างอ่ะ
เรียบร้อยน้ำมันเรียบร้อยเต็มถัง
อาบน้ำแป๊บพี่
โอเค
ตำรวจไม่มา มีแต่ฮอ
มีฮอหมอครับฮอหมอ
โอเคโอเค แสดงไอ้เบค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  เบคอีสปีด ไอ้วันนี้ซ้อมทีมนะดึกๆอ่ะ
ได้ครับ
แล้วแล้วแล้วพี่ม่วงเขาออกจากนี่ยังอ่ะ
ไอ้ม่วงไอ้ม่วงมันออกออกตู้ตอนกี่นาทีวะเนี่ย
แต่เคสเพิ่งเด้งมาเคสเด้งอยู่ค่ายทหารเลยนะ หรือหรือว่าเป็นพี่ม่วงวะพี่
เออถ้าเป็นไอ้ม่วงแป๊บนึงนะโทรดูก่อน
เพราะว่าพวกเราไม่มีใครไปหลุดแล้วนะ น่าจะพี่ม่วงปะ
เออไอ้ม่วงไอ้ม่วงมันมีโทรศัพท์แล้วนะ แล้วมันไม่รับด้วยนี่ดิ
น่าใช่
ไม่มีบัตร
หกห้า
กูต้องไปช่วยอ่ะ รอยเฮีย JAK อ่ะ ใครเล่นรถถ่วงเวลาตำรวจได้ปะ กูจะไปกูจะไปช่วยเพื่อนอ่ะ
มันกี่เคสอ่ะ
สองเคสพี่ตอนเนี้ย
โอ้โหอย่าเลย อย่าเสี่ยงดีกว่ากูไปน่าจะโดน
ฟังวอก่อน
เออผมเจออยู่เขาหน้าบ้านดีจีนะครับตอนนี้ตามอยู่
เดี๋ยวไปช่วย
ไม่รับจริงด้วยครับ
ใครโดนวะ
น่าจะม่วง ออกตู้สด
ๆไอ้เหี้ยมันไปดักเลยเหรอมันเจอเลยเหรอ
มีโอกาส
มันออกจากบ้านเราไปเมื่อกี้หรือเปล่า
กูว่าเจอคันเดิมอ่ะมาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อย เฮ้ยไอพิงหรือเปล่า อ๋อไอพิงอยู่ปะ
ครูพิง
จานน่าอยู่ครับอยู่ไม่ไม่ได้โดน
ใครก็ได้เล่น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 ได้ไหมเล่นได้ไหมศพอ่ะเดี๋ยวกูจะไปช่วยเพื่อน กูต้องไป
เดี๋ยวพี่ไปเล่นให้ก็ได้ไอ้เหี้ยเราไม่มีใครอยู่ประตูอีก
ขาดมันหลุด
ใครที่แท็กอะไรอยู่อ่ะเออแท็ก
ขาอยู่ในบ้าน
หน้าบ้านดีจีไอ้ในบ้านดีจีนะครับ
มาหาแหวเหินติ๊กต็อกอยู่นะไอ้เคสที่ ไปไหนเราไม่รู้เนี่ย
อยู่ในบ้าน
บ้านแล้วป่ะน่ะ เส้นเส้นโพเล็กอ่ะ
เคสนู่นเลยแถวบ้านเราเคสนึง
อยู่ดูอยู่กำลังไปหาอยู่กำลังไปหาอยู่
ไปแล้วไม่ใช่หรอเอามาหลังบ้าน
ตำรวจเคสบ้านอ่ะเรายังไม่ไหวเราตีได้ไม่ขาดทำเอาเคสนอกก่อนก็ได้นะ
เคสเดี๋ยวกินน้ำอยู่นะเอ้ยไม่ใช่เคสที่กดมาล่าสุดอ่ะผมกำลังไปดูให้อยู่บ้านเลย
พี่โนอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะรอรอรอจนกว่าตำรวจจะมานะพี่
เงียบเงียบแป๊บเงียบแป๊บ
เขาวนอยู่เขา
พี่โนไม่ต้องออกจากบ้านนะ อยู่ในบ้านไว้เลยใช่ใช่จนกว่าตำรวจจะมาพี่มากันเยอะนะต้องมากันเยอะนะ
ผมเคลียร์กันได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
จากบ้านเคสหนึ่งแล้วนะ หนึ่งสองใกล้ผมเลย
หมอบอกว่ากระดาษกลางตีกันนะครับ
แท็กปะวะอยู่บนเขามันมองไม่ชัดตามอยู่
มาดูกลาดกลางเลย
หาบ้านดี
นี่เส้นเขียวแล้วไม่เหรอพี่เห็นแล้วพี่แล้วผมกำลังไปแทงให้แต่ผมว่ามันน่าจะเข้าบ้าน
ไม่ใช่กูร่วง
เรียบร้อยหล่น
ครับเดี๋ยวแท็กขาว
ตามไปตามไป
เคสนั้นให้ JAK มาอุ้มพี่ให้ JAK อุ้ม
โอเคได้ครับ
ซ้ายหลังแตก
คือแท็กที่เขาประมูลให้เราอะ
แท็กธรรมดาครับสีขาว
แตกอ่ะเด้อ
แบบวะมันไม่เห็นพูดกันเลยว่าอยู่ตรงไหนอะไอ้เหี้ย ที่ของกูเนี่ยพูดจัง
ตอนไหนแตกตอนไหนแตกแล้ว
ซ้ายหลังพี่
เหมือนเขาหลังลงหนัก ขับตรงยาวเส้นบ้านแลนด์ล็อต
ล่าง
สามสี่มาให้อ่ะสามสี่ขึ้นเลยห้าสามสี่ขึ้นเลย แล้วพี่ให้สามสี่ขึ้นเลยสามสี่มาแล้ว
พี่จัดการ
พี่ยิงแตกป่ะพี่พี่รับใช่ไหม
ชนนะพี่ระวังชนนะ
หน้าบ้านเลยสล็อตนะ
แตกว่ะไม่แตกแล้วแตกแล้ว
สวยพี่
ตัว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 
ใหญ่เข้าใหญ่เข้าเอาวันเอาวันโดนเอาวัน
โก้แล้วโก้
เอาว่ะ
สี่ปั๊มอยู่สามสี่ปั๊มอยู่ให้สามสี่สามสี่เล่นเหมือนดับหรือเปล่าดับหรือเปล่า
ดับป่ะดับป่ะเหมือนดับเหมือนดับเหมือนดับ
น่าจะดับน่าจะดับ
ลงดีๆลง
ดีๆลงดี
เหมือนเขาพูดวอเขาเขาไม่ดับพี่แต่เหมือนเขา
ยิง
ยิงยิงล้อยิงล้อหมด
ยิงล้อยิงล้อแล้วลงรถเลยเขาเหมือนเขาเขาเรียกกำลังเสริมอยู่เขาเรียกกำลังเสริมอยู่
หน้าคุกหน่อยคน
เดียวลูกคนเดียวคนเดียวสวน
รอใครอยู่แถวหน้าคุกหน้าคุกหน่อยครับ
แย่งศพแย่งศพแย่งศพ
หลังคุกอะมีเคสหนึ่งแล้วหลังคุกอะ ด้วย
แย่งศพแย่งศพแย่งศพก่อนแย่งศพก่อน แฮปปี้แย่งศพ
แล้วรถมันพังแล้วรถมันพังแล้ว
ครับถ้ายังไม่มีเดี๋ยวผมจะไป
เฮ้ยระวังนะเราเอ้ยไปเลยไปเลยขึ้นรถไปเลยวิ่งหนีไปหนีแล้ว
กระต่ายอยู่
รถรถรถเขาพังรถเขาพัง
ไอ้มี่มี่เออมึงดูรถด้วยมึงดูรถด้วย
ดูรถเขาด้วยอย่าให้รถเขาดูไปไป
พาวไปพาว
เหลือพี่เคสเดียวนะไอ้ JAK มายัง
JAK กำลังมาครับออกคุกไปแล้ว
เหลือพี่เคสเดียวเคสเดียวละผมเคลียร์เคสเพื่อนละโอเคครับ เพื่อนผมไปไหนอะ เพื่อนผมไปไหนแล้ว
หมดเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับลุงน่าจะเอาไปทุบ
พาวจะเสร็จแล้วครับวัยรุ่น
ไอ้เซิร์กอุ้มอยู่เคสหนึ่งนี่หว่าเออเฮียเซิร์กอุ้มอยู่เคสหนึ่ง ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กอุ้มอยู่เคสหนึ่งใช่ไหมพี่ เราเราเหลือสองเคสเราเหลือสองเคส
เราอุ้มอยู่สองถูกต้องไหม
โอเคใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ดีจีมันก็แค่ด็อกกี้อะด็อกกี้อะด็อก
กี้นะครับหน้างานเมื่อกี้ที่ตรงแถวแถวโพน้ำมันไม่มีคนพาวรถนะ
อาจารย์ปี้บนรถคนสุดท้ายไม่เหรอ
แท็กซี่มันเป็นคนนั่ง
ไม่พี่ผมหันไปมองมีคนพาวอยู่ไงผมเลยไม่พาวผมขึ้นไปบนรถสามสี่ไม่ใช่เว้ยสามสี่ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ฮีโร่ปืนบวกห้าต่างหากไม่ใช่ครับไม่ใช่ปืนบวกห้าแล้วไม่ใช่สามสี่ด้วยมันคือลุงแม็ก ขอให้คนได้ปืนบวกห้าไปไม่แม่นเท่าผมก็แค่นั้น
ดูเคสนอกก่อนมีเคสนอกอยู่ไหม
มีเคสนอกอยู่ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเช็คให้ก่อน
แปดแปดสาม
ความแม่นนี้มันคืออะไร คุณอยากเห็นหน้าจอสามหกศูนย์เป็นรอย เดี๋ยวมันคนเดียวเลยไงมึงอ่ะ ไม่เผื่อแพร ร้อน อากาศช่างร้อนเหลือเกิน ตอนใส่กระสุนอะ <laughs> เผื่อมันบั๊กไงเป็นสามสิบนัดอะไอ้เหี้ยแม่งไม่บั๊กให้กู เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้ต่อไอ้นี่เลย เออคิคิซะคิวรูรูอะไรวะมันชื่อว่าอะไรวะไอ้พลเอกอะ
ไม่ได้ระเบิดใช่ไหมครับคุก
ลืมชื่อคิซารุป่าวะ
เขา
คิซารุ
เขาขับรถ บักเข้ามาแล้วพระเจ้ามาแทงเขาตายในนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประกอบเลยต้องประกอบนี้แล้วกัน ตู้ก็ยังไม่เสร็จเซ็งศพอยู่ไหนพี่แจ็คไปแล้วปะ
ศพแจ็คก็ไปแล้วครับ
โอเคไอ้เซิร์ฟไหวอยู่ปะเนี่ย ให้ทุกคนเตรียมตัวตามล่ามาอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมพวกมันจะมา มันต้องมาช่วย
เมื่อกี้มีคนออกไปล่าแล้วพี่
เออรถสามร้อยให้สามสามร้อยโลอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่พี่พี่
พี่ต้องออกมาให้เพื่อนหรือว่าใครก็ได้ให้ตรงไอ้เต๋ยไว้พี่
เต๋ยเอาไหมมา เล่นเปล่าสามร้อยโล
ไม่ไม่พี่ผมต้องอุ้มต่อไงมันไม่ได้
อุ้มอะไรวะ
เพื่อเพื่อได้เพิ่มไงครับลุง
ไม่ไม่มึงต้องใช้ก่อนตอนได้เพิ่มค่อยเปลี่ยนที่บ้านกลับมาเอาที่บ้านไง
เดี๋ยวพี่ให้คนยืนประตูแทนข้างหน้าก็ได้เดี๋ยวพี่ออกไปเล่นให้
หาเลยพี่ ง่วงอ่ะลุง ปล่อยมันไปก่อนก็ได้ครับมัน
เนี่ยมีหนึ่งศพอยู่ในบ้านกำลังขึ้นรถ
ไม่หายหรอก ช่วยได้อยู่
ชั้นสองอยู่ยังไม่ออกนะหนึ่งศพ น้ำอยู่
เบอร์ไหนพี่แม็กตามเบอร์ไหนอยู่
ไม่รู้ว่าไม่รู้เบอร์ไหนว่าสแกนบ้านจันทราแล้วกูเห็น
เฮ้ยใครมีที่ชุบบ้างอ่ะ
ผมครับ
พี่มีอันหนึ่ง
เอามาเอาหกแปดสี่
ลุงเอาเกียน
อันหนึ่ง
ไอ้เฮ้ยทะเบียนเลยวะลืมว่ะ
เฮ้ยไอ้
ลุงก็มีแล้ว
ให้ไปสอนแล้วครับ
ไม่มี มีเหรอวะ
K K L Q หกห้าสี่วะใครจำได้บ้าง
เฮ้ยอ่ารวมพวกเราทุกคนเลยไปไปเล่นหน้าบ้านไปเล่นหน้าบ้านเอารถออกมาทุกคนเลย
เขตนอกไปบ้าน
แปดนะเขาขึ้น ซี แปด ฟัง ขึ้น ซี แปด เขากำลังซ่อม ซี แปด กำลัง
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวฮอตำรวจอีก
เหลือประมาณร้อยกว่าครั้งอ่ะดีจีอ่ะมันจะ ไอ้นี่ได้ไง
เฮ้ยน่าจะมาทางในเมืองน่าจะเข้าเมือง
หน้าบ้านด้วยกำลังออกจากบ้านนะตามคันพี่เม้งหน่อยพี่เม้งแท็กให้
ไม่ไม่ ซี แปดเดี๋ยวไม่ออกนะ ซี แปด เดี๋ยวไม่ออกบ้านอยู่
แปดออกออกหน้าบ้านจะออกหน้าบ้านออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปหน้าบ้านออกไปหน้าบ้าน
ผมรออยู่หน้าบ้านหน่อยพี่
มาแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วทางหน้าบ้านเลย
สามสี่ยิงยางผม
ไปแล้วออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางร้านเกมเก่า
น้ำผมต้องซ่อม
ตรงยาวทางถึงขยะ
ตายแล้วกูไม่ได้อะไรยมขัด
กูเป็นเคสแปดสามสามตรงไปทางร้านหรู
เจ็ดสิบแปดโคตรแรงไอ้เหี้ยตามไม่ทัน
ขวาไปทางกระดาษกลาง เลี้ยวซ้ายลงอ่าอุโมงค์อาตี ทะลุทะลุยาวเลยไอ้เขาชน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 
ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ในอุโมงค์
เซิร์ฟ เอาจริงอ่ะเซิร์ฟกูอยู่กับมึง
ลุง ลุงยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย
ไปก่อน
แล้วทำไมอย่างเงี้ย
ผมลงไม่ทันหรอกพี่ผมลืมไปว่าผมไม่ได้คาดเข็มขัดโทษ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 ที
ไปขับไปทางร้านหรู ก่อสร้าง ทางสิบผมว่า ไปทางไอ้ ร้านร้านหรู วนไปทางหน้าร้านหรู
ต้องรีบหาเคสให้เจอ
หน้าร้านหรู ตรงไฮเวย์ ไฮเวย์ตรงเหินใหญ่
พี่ไปเลยนะสามสิบตามหลัง
ใหญ่เหิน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 ใหญ่ ไม่ขึ้นเหินนะไม่ขึ้นเหินไปทางอ่า เขียวเหินเขียว เหินเขียวเขาขับชะลอ ตรงล่าง ไปทางร้านปืน ไปทางแลนด์มาร์ค
สามสี่บางลาย
ไปเลยพี่ยิงไปเลยเขาพูดแล้วก็ยิงไปเลย
มันยิงไม่ถึงมันโดนบางลาย
หน้าโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลแล้ว ไปทางร้านหรูลายเดิมเลยนะ
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู JAK จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู JAK จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ